เอายัง ไม่ยอมถ่ายมาแล้วไม่ยอมมาเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ สนุกสนานกันไหมคะ
สนุกเมียบ้านเฮาแล้วเมียบ้านเฮาแล้ว
จบคลิปนะคะ
จ้ามองเห็นรถแล้วมองเห็นรถแล้ว
รถเราอยู่นู่น จบคลิปของการท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
จ้าคราวหน้ามาใหม่นะจ๊ะ
โอเค กลับบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะเรือของเราที่เราไปกันนะคะคือเรือลำนี้ แล้วก็จบคลิปนะคะบ๊ายบายหน่อยเร็ว สาวๆเข้าไปฝั่งโน้นอ่าแล้วก็มีพี่สาวของเราอีกคน ตามมาแล้วค่ะ ว้าว หัวหน้าทีมของเรานะคะ นี่คือหัวหน้าทีมของเราค่ะ อ่า เหนยเนี่ยหัวหน้าทีมของเราจ้าบมากเลยนะคะ นี่คือหัวหน้าทีมนะคะ
พูดพูดไม่ออกเลยนะ ไปอาหารเช้าเลยคนมันเยอะเร็วๆ
โอเคจ้ะดีจัส ฟังนี้โอเค
คนมันเยอะ เพราะว่าทุกคนกินอาหารเช้าหมด
จ้าโอเค
Ab um vier Uhr habe ich gar nicht geschlafen immer, ne?
สวยนะคะ สวยสวยสวยนี่เรามากันครบค่ะ ครบทีมค่ะ หันหน้าหน่อยค่ะ ครบทีม
นะคะ วันนี้
เอ้ย
เดี๋ยว
วันนี้เราไปเที่ยวไหนกันต่อคะ
ในตัวเมืองค่ะ แล้วรอ
วันนี้ไปลุยไปลุยออสโลนะคะว่าออสโลมันมีจุดสำคัญอะไรบ้าง เราไปเจาะนะคะเราพาเราพากันไปเจาะเมืองออสโลกันเลยค่ะ
เจาะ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 
เจาะลึกนะคะเจาะลึก
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในเมืองออสโลสวัสดีค่ะ เจ้า สวัสดีค่ะ สนุกสนานกันไหมคะ สนุกสนานกันไหมคะ จบคลิปนะคะ จบคลิปท่องเที่ยว อ่าให้หัวหน้าทีมกล่าวอะไรหน่อยค่ะ
นี่แหละทีมข่าวไปไหนอ่ะ ค่ะทริปนี้สนุกมากนะคะ เมื่อคืนเราก็ไปเต้น dance กันกับสาวๆนะคะ
คนไหนคะ ยกมือค่ะ คนไหนเสียตู้ โอเค
เดี๋ยวได้รองเท้ามาคู่หนึ่ง
ไหน ว้าว
สนุกมากเลย ได้เจอน้อง
แต่ก็ไม่ได้คุยกันเยอะเลย
ๆเออเราไม่มีเวลามีมัวแต่สนุกกัน
เดี๋ยว
เจอน้องๆใจดี
เดี๋ยวเดี๋ยวทริปหน้าเราจะประชุมอีกรอบนึงนะคะ
วิลลี่ อีกมึกเอาเตราอีกมักวิดีโอ
Einfach laufen lassen, ne?
เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวทริปหน้าค่อยว่ากันใหม่จะเอาไปเอาไปไปไหนกัน
หน้าเจอกันใหม่นะคะวันนี้สนุกมาก
หยอดตังใส่กระปุกไว้แล้วก็เตรียม
โอเค ที่ไหนคะ
เดี๋ยวยังไม่รู้เดี๋ยวเราไปชุมกันก่อน
โอเคจ้า บ๊ายบาย
ตามกันเจอ จะกลับแล้วเนี่ย กลับกับใครอะ พีเตอร์จะกลับแล้วเหรอ นี่ก็มัน มันไม่มีลุกในเนี้ยมันเวียนหัว เหรอ
พอมันไม่นอนเลย ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ
อ่าวันนี้สวัสดีนะคะอันนี้จากเบรเมนนะคะ แล้วก็สาวๆทุกคนนะคะ
ซิสเซนเซนค่ะ
วันนี้สวัสดีค่ะอันนี้จบ
มิวนิกค่ะ
อ่าจบทริปด้วยดีนะคะ เราทุกคน happy มากๆนะคะ แล้วก็ไม่ทุกอย่างปลอดภัยผู้ชายผู้ชายออสโลปลอดภัย เราไม่ได้หิ้วเราไม่ได้ทำอะไรเขานะคะ เราเราไม่ได้แตะต้องเขานะคะให้ค่ะ
เกือบเกือบค่ะ กลับมาแตะต้องดอยช์แลนด์
bye bye เราไม่ต้องห่วงนะคะ เราไม่ได้ไปฉุดเขาเราไม่ได้ไปกระชากเขาเราไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลย หนูไม่รู้นะคะ bye bye
บ๊ายบายค่ะ ผัวช่างเขาค่ะ
สุดท้ายนะคะเราก็จบกันด้วยดีนะคะ ทุกชีวิตนะคะ ก็ก็ยังไม่มีที่ว่าใครที่ว่าจะโดนลากไปทำอะไรนะยังยัง
ไม่ยังยัง
เกือบ
ยัง
เมื่อคืนเกือบ
อ่ะเอ๊ะ
มีบางคน
เสียเกือบ
อ๋ออ๋อมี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 หนุ่มมีหนุ่มหนุ่มเมาค่ะหนุ่มเมาลากลากไปนิดหน่อยนึง
เกือบ
เออเมามาเขาเขาลืมดู ดูหน้าเขาลืมดูหน้าเขาเห็นแต่ข้างหลังเขา
ไม่เขาเช็คแล้วว่ามันมีมีมีเออเออ
ฮอร์โมน
มีมียาขอบ
พี่เขาไม่ได้กดไอ้นี่เหรอ
นิ่งจดจด
อ่าโอเค
มียาขอบมียาขอบ
ใช่เขามายืนอยู่อย่างเงี้ย เออเราก็เอ้ย
อืม
โอ้ยร้อนเลยอ่ะ
โอเค ไป
ร้อนจริงๆ
ในที่สุดก็ครบสามวันแล้วก็จบแล้วค่ะ ก็ถึงแล้วค่ะอันนี้กำลังจะจอดที่เมืองคลีแล้ว
Vi er om kort tid klar for ilandstigning. Vennligst vent i lugaren til Deres dekkskammerat blir ropt opp.
แล้ววันนี้ก็อาหารเช้าวันสุดท้ายนะคะ
นี่ชอบเป็นบางพักเนี่ยตอนนี้
วันนี้อาหารเช้าวัน
ตอนเนี้ย
อาหารเช้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันนี้หน้าตาวันนี้หน้าตาสดใสนะคะ
โดยเฉพาะ เจาะจง
เลอะเหรออุ๊ยไข่หลักฐาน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 ว่ากินไข่มา
วันนี้หน้าตา หน้าตา
ไอดอลไอดอลไอดอลไอไอกระเด้า
วันนี้หน้าตาโอเคนะ
วันนี้โอเคนะคะ
ได้ค่ะได้ได้วันนี้โอเคค่ะ
น้ำน้อยมาก
ทำไมวันนี้หน้าตาถึงไม่ค่อยสดใสเลย
ดีแล้วดีขึ้นแล้วรู้เลย
ทำไมวันนี้หน้าตามันเป็นไรคะสาวๆ รู้สึกว่ากินก็ช้าลง
หิวกุ้ง
เมื่อวานนี้หิวจัดวันนี้โอเค
วันนี้กินก็ช้าลง
Kleine Insel noch.
Hier muss das ja dran stehen.
เป็น เป็น park ที่รวมศิลปะเขาว่านะ เป็นแดดดีนะคะ
อันนี้คือเป็นจุดที่เขาผลิตนักกีฬา ทำไมถึงนอร์เวย์ถึงได้มีเก่งทางด้านนี้ เพราะว่าประเทศของเขาสนับสนุนเป็นเหมือนกับบังคับให้เด็กเล่นเล่นเอ่อเดินชนีเอ่อวิ่งชนีได้อะไรสกีนะคะเดินสกีได้ So frisch hier, ne? อันนี้แก๊งนี้สาวๆสวินดิโอ้ย
Ist das meistbesuchte Touristenziel in Norwegen mit mehr als eine Million Besucher im Jahr. Hier ist die nächste Haltestelle. Man muss dann die letzte Strecke.
ทริปนี้เขาหยุดให้เขาหยุดให้สามสิบนาทีมาให้ชม museum นะคะ อันนี้เห็น ซึ่งนอร์เวย์นี่เป็นเป็นดินแดนของไวกิ้ง ซึ่งเขาเล่าว่า พวกไวกิ้งนี่เดินไปอ้อมออแลนแอตแลนติก แล้วก็ไปอเมริกากว่าร้อยกว่าปี ไปก่อนโคลัมบัสอีก แต่ว่าเขาไปแล้วเขาไม่ได้ไปกวาดล้างเหมือนเหมือนโคลัมบัสเหมือนต้นต้นที่จะไปแย่งแผ่นดินนะคะ เขาไปเพื่อเพราะต้องการจะผจญภัยอะไรอย่างนี้ ไปหาวัฒนธรรมวัฒนธรรมอะไรแบบนี้ ซึ่งมันจุดมุ่งหมายของการไปเดินทางเขาไม่เหมือนกัน อย่างอังกฤษนี่ก็ไปล่าอันเนี้ยอาณานิคมใช่ไหมแต่นอร์เวย์เขาก็จะไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ
Und es gibt auch hier eine schöne Hafenpromenade. Wir äh, fahren jetzt zum Polarschiffmuseum. Das Museum ist ein taktiles Museum, ist
เสียดายมอง ไม่เห็น
um das originale Polarschiff
จาก
ต้นไม้
Fram
จาก
บังเนาะ
gebaut.
บนเขานี่จะเห็นแม่น้ำเสียดาย
Fram bedeutet auf Norwegisch vorwärts
อ่ะเห็นนิดนึงเห็นนิดนึงเห็นนิดนึ ง
und äh, das Schiff
ต้นไม้บัง
ต้นไม้บัง
war zweimal auf dem Nordpol und einmal auf dem Südpol.
ฟ้าสวยวันนี้อากาศดี
Kein
แล้วจะสังเกตใบไม้จะเริ่มร่วงแล้ว
Schiff in der Welt ist so weit nach dem Süden und so weit nach dem Norden gekommen.
จ้ะ ฤดูใบไม้ร่วงจะมาแล้ว
Das Schiff wurde
นี่มันกำลัง
โอ
Bergweit
้
สวย
Potsdam.
เล็กเล็กเด็ก
Äh, vorne sehen Sie die Museumshalbinsel. Da sehen Sie auch das Schlösschen Oscarshall,
เห็นมีผู้บ่าวไอ้อะไรนะเห็นมีผู้บ่าวกับกับเรือเขาคงไม่
ein Repräsentationsschloss für die Königsfamilie.
เอาเดี๋ยวแตกตายเนี่ยอย่างเงี้
Das Schloss ist nicht bewohnt und der modernen nationalen und internationalen Regattas teilgenommen.
ย เอ้ย นะ เดี๋ยวเราเข้าได้ลงเดิน เราวนก่อน
Und da oben liegt das königliche Schloss, in dem der König und die Königin wohnen. Harald der Fünfte und die Königin Sonja.
อืมก็คง มา
Sie sehen ein Theater, Oslo Nye bedeutet Oslo Neue. Es gibt auch, äh, es gibt mehrere Theater in Oslo. Wir haben auch ein Theater, der Norske Theatret, das norwegische Theater, äh, wo es viele äh, Menschen verkaufen das Haus, wenn die Kinder rausgezogen sind. Also dann haben sie nicht mehr Zeit für ein eigenes Haus, für den Garten
ไม่ใช่ เรือเราเหรอที่เรือเราด้านหลัง
und sie kaufen sich lieber eine zentrumsnahe
ไม่ใช่คนละลำ
คนละลำเหรอ
Wohnung.
เนี่ยไงข้างบนมันคนละชื่อกัน
Links sehen Sie die Fähre nach Kopenhagen. Oslo hat Fähreverbindung mit drei Städten: Kopenhagen und Frederikshafen in Dänemark und Kiel in Norddeutschland.
D F J S ของเรามันแคโรไลน์คนละชื่อกัน
Oslo liegt beim Oslo Fjord und Fjord bedeutet auf Norwegisch ein Einschnitt des Meeres ins Land.
อันนี้เรือ ลำนี้สงสัยไปอิงแลนด์นะ
Und die Fjorde sind von dem Tauwasser aus der letzten Eiszeit gebildet worden. Die Fjorde haben Meereswasser und frieren im Winter nicht zu. Die ganz norwegische Küste ist immer frei, eisfrei. Und die Seefahrt war immer sehr wichtig für Norwegen. Links liegt auch die Fischhalle, wo man frische Fisch kaufen kann.